บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต เมื่อ เราทุกคนเกิดอาการเจ็บป่วยตามร่างกาย ท่านอุสมาน อิบนุลอาบีอาส ได้เคยปรารภ กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงความเจ็บป่วยที่พบตามร่างกาย ตั้งแต่เข้ารับอิสลาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงกล่าวแก่เขาว่า จงวางมือของท่านไว้บนตำแหน่งที่เจ็บปวด จากนั้นกล่าวบิสมิลลาห์3 ครั้ง และกล่าวดุอาบทนี้7 ครั้ง สรุปจากหะดีษบันทึกโดยมุสลิม ซึ่งอ่านดุอาบทนี้7 ครั้งดังนี้ อะอูซุบิลลาฮิ วะกุดเราะติฮิ มินชัรริมาอาจิดุ วะอุฮาซิรุ ความหมาย ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์และเดชานุภาพของพระองค์ ให้พ้นจากความชั่วร้าย ที่ฉันพบและระวัง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นคือผู้ที่มีความสามารถ ปกป้องและคุ้มครองมนุษย์ให้พ้นจากความชั่วร้ายต่างๆได้ พระองค์เท่านั้นที่สามารถให้มนุษย์หายจากการเจ็บป่วยและอาการเจ็บป่วยได้ มนุษย์มิอาจหลีกเลี่ยง หรือหลีกหนีจากการกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ได้ ขณะเดียวกันพวกเขาก็ถูกใช้ ให้ดำเนินชีวิต ด้วยความระมัดระวัง พลังแห่งการสัมผัสนอกจากจะเป็นเหตุทำให้หายป่วยแล้ว ยังเป็นการสร้างความผูกพัน ระหว่างกันได้อีกด้วย อิสลามจึงส่งเสริม เมื่อเวลาทักทายให้สลามกัน ให้มีการสัมผัสมือ เฉพาะระหว่างชายกับชาย และหญิงกับหญิง เพื่อส่งเสริมความเป็นพี่น้อง และที่สำคัญ อิสลามสอนเรื่องเกี่ยวกับการปัดเป่า ด้วยอัลกุรอานและดุอา ตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้น ในเมื่อเราเจ็บป่วย ควรอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องขอความคุ้มครองขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่แค่ สิ่งที่เรานึกประการแรกก็คือ ขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ ด้วยการไปหายา หรือให้ความสำคัญกับเรื่องกล่าวของการรักษา จนลืมนึกถึงอันดับแรก นั่นก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่จะให้โรคให้ความเจ็บป่วยกับเรา และเป็นผู้ที่ ให้หายการเจ็บป่วย ให้กับเรา สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกๆท่านได้ทบทวนชีวิตของตัวเราเอง ทุกการเจ็บป่วย ทุกการบาดเจ็บไม่ว่าเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม หนามตำ หรือการบาดแผลเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นการบาดเจ็บ มากเพียงใดก็แล้วแต่ จงพึง รำลึกเสมอว่า มันเป็นโอกาส สำหรับผู้ศรัทธา ที่อัลลอฮ์ให้การลบล้าง ความผิดการไถ่บาปลดบาปให้กับผู้ศรัทธา ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ขอฝาก ในเรื่องราวของดุอา เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยตามร่างกาย ให้อ่านบิสมิลลาห์3ครั้ง และอ่านดุอาที่ท่านนบีสอนไว้ ข้างต้น7ครั้ง อินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้หายด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับ EP นี้ ฝากไว้ ดุอาบทนี้ให้เราได้นึกถึงเป็นอันดับแรก เมื่อเราเกิดอาการเจ็บป่วยตามร่างกาย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์